สวัสดีจ้ะพี่น้อง ปลาบ่อนี่อาการบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย ทั้งลูกปลาบ่มี ให้ยาอีกแล้วเนี่ย มื้อนี้ลอยขึ้นหลายแท้ กินยา กินยา บ่คึกบ่คัก ปลาบ่อนี้มันจะเป็นตกใจแน่ ที่ขึ้นช้า มันกินอาหารช้าแน่ บ่อตัวนั่นล่ะ ปลาน้อยล่ะพี่น้อง บ่อน้อยเนี่ย โอ้ ปลา 25,000 นั่นล่ะพี่น้อง บ่อ 25,000 ย้อนแสงพี่น้อง ข้างบน เขาเล่นเครื่องร่อนกัน เล่นเครื่องร่อนกันพี่น้อง โอ้ย มาแย่มาปลาเนี่ย กินซ่าพี่น้องบ่อนี่ บ่ค่อยคึกค่อยคัก ช่วงนี้คงบ่มีลูกปลาดอกพี่น้อง ถึงเขาจับแล้วเขาก็จับปล่อยให้บ่อว่าง พู้นแหละ รอพู้นแหละ เดือนกุมภา มีนาพู้นแหละค่อยสิมีลูกปลาบัดนี้ ลงไว้หลายบ่อพี่น้อง โค้งมันบ่พอ ลงไว้สามบ่อ โค้งมันได้หน่อย ก็เลยให้กินบ่อใดมีอายุหลายกว่าก็ให้ เฮาก็ไปให้บ่อนั่น นี่จ้ะ จะกินแบบนี้แหละ ปลามันป่วย